จับผมอีกแล้ว
เออ
วาเลนไทน์ล่าสุด
สามสองหนึ่ง
อ่ะ เอาเรื่องนี้ก่อน skill การเป็นนักร้องเมื่อกี้บนเวทีเป็นไงครับ
เอ อยังไงกันนี่แหละ
สนุกมากๆค่ะ คือเหมือนแบบทุกครั้งที่มีงานที่แบบว่าให้เราไปร้องเพลงอ่ะ บอกแล้วจ้าง100เล่น1,000 10,000
เออ
เมื่อกี้เล่นเต็มที่เลย
เออร้องสดด้วยเมื่อกี้กับเปียโนพี่โตด้วย
ลองสดค่ะลองสดทุกงานค่ะ
แล้วเมื่อไหร่จะไปร้องกับคุณโอบบ้างคะ
หัวเราะอีกแล้ว
เออหัวเราะเลย
เอาเข้าเลยเหรอ
เอาเลย
เอาแล้วเนี่ย
เข้าเลยเลยเดี๋ยวจะถามเรื่อง
ก็แล้วแต่โอกาสแต่ตอนนี้ยังไม่มีค่ะยังไม่มี
กับโตก่อน
plan
เออมีงานติดต่อบ้างยังพี่ปางให้ไปออกด้วยกัน
มีค่ะมี
วาเลนไทน์นี้ไหมคะ
เออ
อีเวนต์
วาเลนไทน์พรุ่งนี้เนี่ยค่ะ
อ่า
ก่อน
พรุ่งนี้ทำอะไร
พรุ่งนี้เนี่ยค่ะ
เตรียมชุดหรือยังเตรียมชุดหรือยัง
พรุ่งนี้ไม่มีงานค่ะ
อ๋อ พี่โอบเขาไม่มีงานเหมือนกันไปไหนหนอ
โอ้ไม่อยู่เมืองไทยอย่างเงี้ย
อันนี้ต้องบอกใครหรือเปล่า
เออแต่โอไม่อยู่เมืองไทย ช็อต feel อีก
ไม่มีนัดเหรอคะพรุ่งนี้พี่ปราง
ว่างอยู่ค่ะ
โอเค
อ่า
รู้สึกไงว่าหลายคนมองว่าวาเลนไทน์นี้เราจะไม่เหงาแล้ว
นี่แหละ
ก็ไม่เหงาทุกวันอยู่แล้ว
วายอันนี้บอกหรืออวดฮะหรือยังไง
ไม่เหงาอยู่แล้วเพราะมีเพื่อนดีๆครอบครัวน่ารั
อ่าแค่มีความรักรอบตัว
ก ความรักรอบตัวเรา
มีไม่แอบลุ้นหรือว่าแบบ
เออ
คาดหวังอะไรไหม
ไม่ลุ้นไม่คาดหวังเลยค่ะอย่างที่บอกชอบความเป็นธรรมชาติไม่ต้องเซอร์ไพรส์นะคะขอร้อง
แล้ว14 กุมภาพันธ์ก็คือจะได้ช่อดอกไม้หรือว่าต้นไม้หรือว่าอะไรคะ
ก็ยังไม่รู้เพราะวันนี้ยังไม่ใช่วันที่14ไง
แล้วอยากได้อะไรเราชอบอะไรต้นไม้
ไม่อยากได้อะไรเลยอยากขอแค่เวลาก็พอ
แต่
อ๋อ
เออตามต้นไม้ที่ดีไง
ต้นไม้เขามีไว้แสดงความยินดีค่ะไม่ได้แสดงความรัก
ว้ายแล้วแสดงความรักแล้วทำยังไงอ่ะแสดงความรักแล้วทำยังไงหรอวิดีโอคอล
ไม่รู้เหมือนกัน
คำตอบดีมากเลยอ่ะ
รอไหมรอ video call ไหมรอ video call เขาไหมพรุ่งนี้ เออ ไม่ตอบละ
ไม่รู้
ไม่พอเหรอ
รอทำไม
ปางเหมือนครั้งที่แล้วปางก็พูดถึงเรื่องเวลาครั้งนี้ปางก็พูดถึงเรื่องเวลาอีก
เออ
แสดงว่าโอบเขาไม่ค่อยมีเวลาให้หรอ
ใช่คือสำหรับปราง ไม่ใช่ว่าเขาไม่มีเวลาให้เรายุ่งมากด้วยเหมือนกันค่ะ แต่ว่าก็พยายามที่จะหาเวลาเจอกันอยู่แล้วหมายถึงว่าอย่างที่บอกว่ากว่าจะพัฒนาอะไรได้สำหรับบางเวลาเป็นเรื่องสำคัญเหมือนแบบว่า
เออ อ่า
มันควรจะได้เรียนรู้กันและกันให้มากก่อนที่จะแบบตัดสินใจอะไร
สบายใจนะคุณตาว่าแบบว่าเออโอบเขาพูดก่อน เขาเหมือนแบบเปิดเกมรุกก่อนอะไรเงี้ย
เปิดเก็บ
ก็ดีเพอที่ผ่านมาบอกให้เขาจีบแต่ไม่จีบไง
อ่า
เขาก็เลยแบบ
ก็เป็นแบบนั้นไป
ไม่กล้า
แต่ว่าเรารู้มาตลอดว่าจริงๆเขาก็มีใจให้เรา
ก็รู้แบบไม่รู้ไง
เออ
มี sense ตอนไหนมี sense
เออกลิ่นมายังไง
ก็อยู่ตลอดไงไม่ไปไหนเลย
อ๋อเหรอ คือเขาพยายามโทรหาเราตลอดทักทายทักถามตลอดหรือยังไง
แต่เป็นแบบเพื่อนกันค่ะเป็นเพื่อนกัน
เออทุกวันนี้ happy กับการแบบค่อยๆเป็นค่อยไป
ใช่บางอย่างที่บอกบางไม่ชอบให้ใครมาจีบบางแบบรุก มากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นแบบ เขาก็อยู่แบบเป็นเพื่อนเราให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเรารู้สึกว่าเรารู้สึกแบบธรรมชาติดีจริงใจดีอะไรอย่างเงี้ย
เวลาหันมาปุ๊บก็เห็นเขาอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ก็ไม่ได้เห็นตลอดก็บอกอยู่ไม่ค่อยมีเวลา
เออเขาหรือเราไม่มีเวลา
ทั้งคู่ทั้งคู่
เออ
เราทำงานเยอะเขาเที่ยวเยอะ
แล้วได้ดูบทสัมภาษณ์เขาไหมว่าจุดเริ่มต้นที่เขาได้มาเจอเราหรือคิดถึงเราเนี่ยคืออะไร
เขาบอกว่าอะไรนะคะ
เขาบอกว่าเขาแบบหาแบบนักแสดงคนนี้ไม่ได้แล้วเขาเปิดไอจีมาแล้วโผล่ขึ้นมาเป็นรูปเรา
อ๋อเรื่องที่ไปเป็นนางเอก MV ใช่ไหมคะ ก็เป็นพรหมลิขิตไง
อ้าวพูดเองเลยเหรอ
พูดเล่น
ไม่เล่นแล้วล่ะ
ก็ บอกว่าสไลด์ถ่ายไอจีเราเจอไงก็แสดงว่าแบบเป็นพรหมลิขิตหรือเปล่าไม่รู้
เออเออเออ แสดงว่าเราก็รู้สึกนั้นเหมือนกันว่ามันคือพรหมลิขิตทำให้แบบมาเจอกัน
ไม่ตั้งแต่รู้จักกันเรารู้สึกว่าเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีต่อกันมากกว่าหมายถึงว่าเป็นคนที่แบบอย่างที่ปางบอกเขาให้คำปรึกษาอะไรบางเยอะมากในฐานะแบบ ศิลปินอะไรอย่างเงี้ยก็แค่นั้นเองก็คือเป็นจุดเริ่มต้นที่คุยกันเฉยๆค่ะ
กำลังใจบอกว่าเขาเรียกการส่งเสริมด้านใจกันนะปางเขาส่งเสริมเรายังไงบ้างเพราะทำงานมันก็เหนื่อยบางทีมันก็ล้า
ก็
ไปไหน เออ
กำลังใจเหรอคะ
ปวดท้องเดี๋ยวทางนี้ได้ไหม
ว่าพาว่าไม่หลับ
ก็ให้กำลังใจคือส่วนใหญ่เขารู้ว่าเราเจออะไรดราม่าเยอะส่วนใหญ่เขาก็แค่เป็นกำลังใจให้เฉยๆว่าแบบเออทำได้อยู่แล้วอะไร
มันมีแบบ feel อ้อนๆไหมอ้อนๆแบบเราเหนื่อยอ่ะ
เออ เสียงสามเสียงสี่อะไรเงี้ย
อ่ะเอาโทรศัพท์โทร
ไม่เป็นแค่อ้อนโดนแค่อ้อน
เออเออ
แกล้งอ้อนให้ดูหน่อย
ใครอ้อนใครเดี๋ยวหนูงง
ไปอ้อนเราไงเอาโอบมาอ้อนเราไหมหรือเราอ้อนโอบเอางี้อ่ะ
ใคร
ต้องตอบด้วยเหรอเนี่ย
ตอบด้วยเป็นดารา ตอบหมดแหละดาราไม่มีกัน อ่ะแสดงว่ามี
ทำไมได้ดูเขินจังเลยอะ
แสดงว่ามี
เขินอ่ะ
มีว่าขนมเตงอะไรอย่างเงี้ยมี
ไม่มีไม่มีพอแล้วพอแล้ว
มี อ่ะแล้วไม่ปกติเราคุยกับเขาเราคุยน้ำเสียงแบบไหนปลางเช่นสมมติโอบโทรมาฮัลโหลปลาง
ก็เสียงนี้แหละสวยอยู่แล้วน่ารักอยู่แล้ว
จริงเหรอ
เราเรียกเขาอะไร
เนี่ยเอาปากมาเลย
เราเรียกเขาอะไรปางเรียกเขาอะไร ทุกวันเนี้ย
เขาบอกมีคำโอบบอกว่ามีคำเรียกเฉพาะสองคน
ไม่จริงเชียงไม่ได้ตอบอะไรทั้งนั้นพูดเถอะโกหก
ที่บอกหลังไมค์ค่ะ
พูดเถอะโกหก
พูดหลังไมค์ค่ะ
ไม่จริงใช่ไหม
อ่ะแสดงว่ามี
เจ๊ไหมล่ะ
ไม่จริง
แสดงว่ามี
นางบอกอยู่เลยว่าปี
เออ อีนี่ก็โป๊ะ
โมแล้วไม่มีค่ะเรียกกันปกติค่ะปกติ
เออ เรียกอะไรโอบเหรอเรียกโอบ
ก็เรียกโอบปกติ
งั้นถามกันโอบได้ดูสัมภาษณ์ครั้งที่แล้วไหม
อ่า
ได้ดูแล้วหรือยัง
ดู
เขา
เขาดู
ยังไงบ้าง
เผลอๆเขาดูอยู่ตอนเนี้ย
ไม่ละครั้งที่แล้วเขาดูแล้วเขารู้สึกยังไงบ้างเขาชอบเราอยู่ไหมว่าที่เราขำขนาดนั้นน่ะ
เออ
ชอบอยู่แล้ว
เรามันสาวรุ่นใหม่
มึงตอบขนาดนี้คำถามต่อไปถามว่าอะไรดีถ้าเป็นนักข่าวอ่ะ
คือ
เออ
จะถามอะไรอีกไม่มีอะไรจะตอบแล้ว
ก็ถามว่าเขาพอเขาดูแล้วเขารู้สึกยังไงบ้าง
ไม่แต่ เขาแซวเราว่าไงบ้างฮะ
แซวว่าอะไรหรอก็แซวว่าแบบจีบไม่ได้เราเลยหรอ
วันนั้นชาวเน็ตเป็นห่วงปางว่าวันนั้นผมร่วงไหม การม้วนผมแบบอะไรของเราอ่ะวันนั้นอ่ะ
ก็เป็นห่วงอยู่แต่วันเนี้ยผมสวยอยู่
มันเขินเหรอพี่นักข่าวเขาขยี้เหรอหรือยังไงปราง
ก็เขาไม่ได้คอนเทนต์สักทีเขาก็ถามไม่อยู่
อ๋อ เขาไปขยี้เรา
พอเราตอบว่าเออโสดอยู่แต่จีบไม่ได้แล้วนะคะจบเลย
เออ เออเออ
เพราะว่าไงเพราะว่าอกจีบอยู่
บอกว่ามีเจ้าของแล้วเนี่ยหรอ
ก็คุยอยู่คนเดียว
ต้องคุยทีละคน
ไม่คือปกติเวลาคุยกับใครเนี่ยปางจะคุยคนเดียวเพราะฉะนั้นการที่ปางบอกว่าจีบไม่ได้แล้วยังไม่ได้บอกว่าเป็นแฟนกันแต่หมายถึงว่า
ศึกษาอยู่
ศึกษาอยู่แล้วเราเป็นคนที่แบบชอบคุยกับใครอ่ะคุยคนเดียวเพราะฉะนั้นอ่ะขอคุยกับคนนี้ก่อนแล้ว
เออ
เดี๋ยวว่างบอกใหม่
ก็ไม่นานหรอก
แต่ตอนนี้ไม่ว่างแล้ว
แต่ตอนนี้ไม่ว่างแล้ว
แสดงว่าไม่ใช่คนคุยแล้วตอนนี้พัฒนาไปมากกว่าคนคุย
ก็เดี๋ยวถ้าอะไรยังไงเดี๋ยวบอกแต่ตอนนี้ยัง
หลังวาเลนไทน์ขยับสถานะไหม
หรือว่าพรุ่งนี้มันจะเปลี่ยนสถานะ
ก็เป็นเรื่องของวันพรุ่งนี้ไงไม่รู้
อ่า
ตื่นเต้นไหมพรุ่งนี้ตื่นเต้นไหมแบบคนจับต้องเยอะเลยอ่ะ ตื่นเต้นใช่ไหม
ไม่เคยตื่นเต้นกับวันวาเลนไทน์เท่านี้มาก่อน
ทำไมมันอาการมันเป็นยังไงมันรออะไรหรือมันยังไง
คือไอเราไม่ได้รออะไรแต่คนทั้งประเทศรออะไรอยู่
ไม่แต่มันกระชุ่มกระชวยใช่ไหมปาง มันดูปางกระชุ่มกระชวยมากกับวาเลนไทน์ปีนี้อะ
ใช่คือปกติวันวาเลนไทน์มันก็จะเป็นวันแบบวันแห่งความรักใช่ไหม แต่เนี้ยมันลุ้นๆไงก็ไม่รู้
มันเริ่มหรือยังหมายความว่าจากความเป็นเพื่อนร่วมงานตอนเนี้ยปางเริ่มพัฒนาความรักให้กับโอบหรือยังคะ
โอ๊ย
มันตรงไปเหรอเขาถาม
อะไรอ่ะ
มันแรงไป
ได้ไหมเหรอ
นี่เก็บไว้เดี๋ยวฉันมีงานสัมภาษณ์อีก
เริ่ม โอ้ยผมเดี๋ยวมีงานเดี๋ยวหาประเด็นให้ใหม่ไม่ต้องกลัวตอบได้เลย
ไม่มันก็เป็นความรู้สึกที่ค่อยๆพัฒนาแต่มันก็เป็นธรรมชาติดีหมายถึงว่าแบบบางก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจากแบบเพื่อนร่วมงานมันก็แบบเออสนิทกันมากขึ้นไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งบางว่ามันก็แบบ
อ่า
มันไม่รีบดีชอบค่ะ
อ่าแต่เราก็เริ่มมีความให้ใจเขาแล้ว
ก็คุยอยู่คนเดียวก็บอกเราไงว่าแบบโสดแต่ไม่ว่างแล้ว
เออ รักเขาแล้วเหรอคะ
ไม่พูดหรอก พอหรือยังได้หรือยังคอนเทนต์อ่ะ
ไม่ได้เลยเลย
ยังไม่ได้เลย
งั้นพรุ่งนี้ลงรูปสวยๆกันเดี๋ยวจะ
เออ ลงรูปสวยๆนะ
ได้ ค่ะไม่ว่างมีนัดแล้วพรุ่งนี้
อ้าว
ไม่มี
สรุป อีกประโยคจบเหมือนกันที่แล้วก็จบเหมือนกันประโยคนี้
ก็คือ
ไม่ว่ามีนัดแล้วพรุ่งนี้
วันนี้สรุปไว้ไง
ไม่มีงานแต่มีนัดแล้วค่ะ
อ่า
นัดกับใคร
นัดกับใคร
มีอยู่คนเดียวก็เลยต้องไปกับคนนั้นค่ะ โอเคไหม
ลง
จะเห็นรูปคู่ไหม
เออหวานกี่โมงหวานกี่โมง
ขอคิดดูก่อน
นั่งดินเนอร์แล้วสักถ่ายคนละมุมนี้หรอ คอนเทนต์ซ้ำนะคิดใหม่นะ
ไปเรื่อยนะคะ
เออ
ซ้อมแล้วเหรอใช่ไหมล่ะ
คู่ถ่ายเราอย่าไปถ่ายอย่างนั้นเราแบบมุดไปใต้โต๊ะบ้างเราเซลฟี่นะเออ
เอาละเดี๋ยวก็รู้ ปล่อยฉันไปเถอะ
พรุ่งนี้มีข่าวใหญ่ไหมเอาแค่นี้
ไม่ไหวแล้วไป
พรุ่งนี้มีข่าวใหญ่ไหม
ผมครับผมยุ่งค่ะช่างผมมองแล้วค่ะ
พรุ่งนี้มีข่าวใหญ่ไหมคะปาง
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
เล็กๆโอเค
โอเคค่ะ